เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วออส Nightmare Zero นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงตู้ raid ตู้ใหม่ที่จะเข้านะครับ แล้วก็มีคนถามบอกว่ามันดองได้หรือเปล่านะครับ นี่สมมติดองก็คือ หกสิบเจ็ด เห็นนะ มีเปิดมา หกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้แต้มนี้เราสามารถดองได้ครับ แล้วก็เป็นในส่วนตัวใหม่ที่ขึ้นมาก็คือ น้องยูกินั่นเองนะครับ โอ้โห นี่มันชูหลีเวอร์ชั่นถือดาบชัดๆเลยนะ เป๊ะเลยอะ ดู โอ้โห เบ้าหน้าแล้วยังไงก็ต้องเปิดนะครับ ไม่ได้เลย อ่า ตัวยูกิเป็นในส่วนธาตุลมนะ เป็นในส่วนธาตุสีเขียวอะธาตุลมนะครับ แล้วก็เป็นสาย damage จ๋าเลย ก็ถือดาบซะขนาดนั้นนะ ก็ไม่แปลกใจนะครับ ก็เผื่อใครอยากจะเปิดก็ลองได้ ยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมามาก แต่รู้ว่าตัว limited มันก็ควรจะต้องเก่งอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเก่งแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ อ่า นี่จบไปในส่วนตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดไล่ตัวไปเลยแล้วกันนะ ของใส่ทุกอย่างเผื่อ เอ่อ ใครจะเอาไปเล่นนะครับ วันนี้มีคนถามเยอะมาก แล้วหมีก็เคยทำ เอ่อ guideline ไปแล้วด้วยนะ คือทำได้เป็นตัวๆ แต่ว่าไม่สามารถไปดูง่ายกว่าเยอะ อ่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูเลยครับ อันนี้เป็นของสู่ เอ่อ คนต่างชาติอินโดนะ ก็มีว่าข้อมูลเขาค่อนข้างมีเครดิตอยู่ตรงซ้ายบนกับซ้ายล่างเลยนะครับ
一つ気づいたことがあります。館長は
เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตัวที่หมีเล่นนะที่หมีทำเคยทำไกด์อ่ะตัวแรกก็คือรีนัวเลยนะครับ
私のことを忘れませんね。
ก็คือนางเอกนะครับ
嬉しそう
ก็การ์ดเห็นไหม
ですか？
best card ก็คือเนี่ย
はい。
อย่าง อย่างใบแรกของเขาเนี่ยก็คือสร้าง
嬉しいです。
damage หนึ่งทีแล้วก็สร้างกระสุนลงมาที่การ์ดเราเลย
とても。
แล้วก็ turn หน้าก็จะสร้างการ์ดเนี่ยอย่างละหนึ่งในการจบ turn นะ เอ้ย ในการเริ่ม turn ดิ เออ อ่ะ ต่อไปในส่วนดอกไม้ ดอกไม้ถ้าเกิดสมมติไปเล่นที่ Chaos อัปเกรดมา จะมีโอกาส เอ่อ สามารถกินการ์ดอื่นที่เราไม่ใช้เนี่ยถึงสามการ์ดแล้วเป็นกระสุนได้นะครับ การ์ดที่สาม การ์ดที่สี่ก็สร้างกระสุน การ์ดอะไรก็แล้วแต่สร้างกระสุนเยอะคือดีครับ อันนี้เคยทำไกด์ไปแล้วลองไปดูได้นะครับ ทีม The Best ก็จะเป็นในส่วนน้องเลมิกะ แมกนา มิกะอันนี้ที่หมีรีวิวจะเป็นแมกนากับมิกะทีมกลางนะหมีว่าค่อนข้าง
ターゲットを射殺するには粘り強さが大事です。
balance ดี เพราะว่าเอ่อแมกนามันแทงได้
狙撃手にとって
มันมันสร้างโล่ได้เคาน์เตอร์ได้มี damage ได้นะครับ
他のことはさじに過ぎません。
แต่แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก การ์ด การ์ดใช่ไหม การ์ดหมีไม่มีเจเน็ตกับเคียร่านะ หมีมีการ์ดใบที่สาม ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างดีครับอันนี้เปิดฟรี
私を待たせるなんて。
นี่ใบนี้แหละครับ เพราะว่ามันโดยตรงกับรีนัวเห็นป่ะ bullet card เลยครับ damage ของ เอ่อ กระสุนปืนการ์ดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับรีนัวมากการ์ดนี้นะครับ แต่ว่าใบที่หนึ่งกับใบที่สองหมีไม่มีหมี test ให้ไม่ได้นะ แต่ว่าน่าจะดีกว่าแหละ เพราะการ์ดแรกมันปันพาร์ทอะ เออ อ่า ส่วนต่อไป Memory เอ้ย Memory Fragment นะครับ ทางขวาเลยก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ของหมีหมีเป็นเล่นเล่นเป็นคีนะ ของหมีเล่นเป็นคีกับ เอ่อ Sandbag Wing นะครับ ก็ลองเลือกดูได้นะครับ ประมาณนี้ ของใส่หาที่ Chaos ก็เป็นในส่วน เอ่อ Best Item ขวาบนเลยก็คือ
隠れることは
Increase Damage นะครับ All Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
狙撃手にとって は基本です。
อันนี้หายากวงเล็บตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอเลยบอสที่ให้ตัวเนี้ย
耳がはみ出ている
เออ
です
อ่ะ ต่อไปในส่วนจบไปส่วนรีนัวเดี๋ยวหมีไล่ตัวไปเลยแล้วกันนะครับ
作戦です。
อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนโอเรียม แม่ชีหมีไม่เคยเล่นวาบอกไม่ได้ก็ใส่ตามนี้เลยแล้วกัน อันไหน อันไหนไม่เคยเล่นไม่พูดแล้วกัน เออ ง่ายกว่า อ่ะ ต่อไปในส่วนฮิวโก้ ฮิวโก้หมีไม่มีตัวครับ แต่ว่าอันนี้เคยเห็นคนเล่นเยอะมากในบอร์ดนะ ก็ส่วนใหญ่ก็เอามาเล่น combo กับเทซ่าเนี่ยแหละ เล่นง่ายสุดละ คือพี่ พี่หมาเนี่ยมันเล่นง่ายครับ เล่นได้แทบทุกตัวเลยอ่ะ เออ เพราะว่าตัวละครตัวอื่นที่โจมตีไปเสร็จเนี่ย การ์ดพี่หมาเนี่ยก็เข้าไปโจมตีตามได้ ที่เขานิยมเล่นกันจริงๆก็จะเป็นในส่วนเทซ่านะครับ สามารถเล่นคู่กันได้เลย เทซ่าเป็นตัวแจกนะ ผามีตัวนี้เลยอ่ะ
あ、私に近づかない。
สามารถเล่นคู่กับพี่หมาได้เลยครับ โหดจริง เอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดวางการ์ดดีๆเป็นเนี่ย อ่ะ The best card อยู่ข้างล่างตามนั้นเลยครับ อันนี้หมีไม่เคยเล่นหมีบอกไม่ได้นะ แต่เห็นเคยที่ที่เขาเล่นนะหนึ่ง turn ปาบอสทีเดียวหมื่นหนึ่งตายเลยครับ ก็ทีม best best match ก็ตามนี้ตรงกลางนะครับ เทซ่า มิกะ เนียเทซ่า
一つ
มิกะ เห็นไหมส่วนใหญ่จะเล่นคู่กับเทซ่ามากกว่าสัก
気づいたことがあります。
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้
館長は
ของใส่ตามนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อ
私のことを忘れませんね。
อ่ะต่อไปอาคาดาเป้ โอ้ อันนี้เล่นจริง มีไกด์
嬉しそう
อันนี้หมีเล่นเป็นในส่วนทีมกลางแมกนามิกะ
ですか？
อันนี้ไปดูได้ หมีเล่นเป็นทีมเคาน์เตอร์แทงสองเลย
はい。
ข้อดีของทีมนี้ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆ
嬉しいです。とても。
ลงคู่กับแมกนา มันจะมีท่าสร้างโล่ทั้งคู่มาเป็นแทงใช่ไหม โล่มันจะหนามาก turn หนึ่งประมาณ สามร้อย ห้าร้อย คืออันนี้บอกเลยนะ เป็นทีมที่จบ Chaos ง่ายที่สุดแล้ว แต่ damage มันไม่ damage มันไม่ล้นนะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นแทงก็อาจจะตีประมาณ ห้าร้อย พันหนึ่ง แต่ก็ตายครับ อาจจะไม่ได้แบบแรงเหมือนพวก damage อย่างเงี้ย เออ แต่ว่าข้อดีก็คือฝั่งตรงข้ามตีเราไม่เข้าเลยครับ จะเป็นบอสเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะเราสร้าง def เยอะ คาคาดาเป้ อันนี้ตามประสบการณ์ที่หมีเล่นเลยนะ อันนี้เคยทำไกด์อยู่นะครับ เผื่อใครอยากจะเล่นก็ลองเล่นได้นี่ อันนี้ให้ดูตัวว่าเล่นจริง
まだ
อาคาดาเป้การ์ดดีสุดมีให้เป็นในส่วนใบซ้ายเลยครับ เห็นปะที่ เอ่อเปิดตรงนี้ตามไปด้วยแล้วกันครับ
んまだ仕事が残っているのか？
เผื่อใครจะเล่น เอาหมีว่าเอาแบบนี้มันเข้าใจง่าย ดีกว่าหมีไปทำไกด์ทีละตัวว่าปวดหัว นี่ ใบนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติในทีมเรามีการโจมตีอะไรก็แล้วแต่การ์ดนี้เนี่ย มันจะออกไป support คือยิงมันจะหลุดรัวๆ คิดจากค่า defense ของอาคาดาเป้ เพราะนั้นอาคาดาเป้ต้องทำค่า def เยอะๆ ทำสัก สามสี่ร้อย ไปเลยครับ ยิ่งยิงแรง แต่นี่มีถอดของไปเยอะปกติ
まだ仕事が残っているのか？
def มันจะมาสามร้อยห้าสิบ การ์ดใบที่สองตีหมูแรงครับ อ่า ใบนี้โอเค อ่า ใบที่สามเป็นการสร้างเกาะ แล้วก็ Silver Silver Well คือมันจะมีหลอดอยู่ตรงอาคาดาเป้ข้างบนซ้ายบนอ่ะ จะเป็นหลอดสามอันใช่ไหม ถ้าหลอดเต็มจะยิงไป ultimate ฟรีเลย โดนหมูแรง ส่วนไปการ์ด Overpower ก็จะเป็นในส่วนตามเขาก็ได้ แต่ว่าตามเขานี่รู้สึกจะโดน damage แรงขึ้นกับ เอ่อ ลดพลังโจมตี แต่ว่าหมีไม่ได้ใช้การ์ดนี้นะ เพราะว่าไอโดนพลังโจมตีแรงขึ้นอ่ะ ของแมกนามันมีอยู่แล้วครับ พอดีหมีเล่นคู่ไง
私と遊びたいんだ。
แต่ถ้าเกิดสมมติเล่นคู่ทีมอื่นก็อาจจะเอาตามนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ
いいよ。
เอ่ออาคาดาเป้เลยคงไปกดแม็กนา มีว่าจริงๆการ์ดอะถ้าเกิดเป็นในส่วน Overpower มีแนะนำเอาเคาน์เตอร์จะดีกว่านะ เพราะว่ามันยังได้ส่วนบ้าง ไม่งั้นมันไม่มันไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่ อันนี้แค่แนะนำเฉยๆ แต่จะเอาแบบเขาก็ได้ได้หมด แต่ถ้าเล่นทีมเนี้ยแท้งสองเนี่ยแม็กนาต้องเป็น damage เป้าเดียวที่แรงนะ ก็อาจจะต้องใส่การ์ดตามนี้นะครับเนี่ย เนี่ยการ์ดใบเนี้ย def ประมาณสามร้อยห้าสิบต่อยทีเป็นพันพันพันสองพันการ์ดนี้ก็ชนเป็นพัน คือถ้าเกิดไม่มี damage มันจะจบบอสยากนิดนึงนะ ช่วงหลังเพราะว่าบอสเลือดเป็นหมื่นนะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าจะเล่น compen tank แบบนี้ก็คือแม็กนาต้องเป็นตัวตีบอสที่แรงที่สุดนะ ไม่งั้นก็กว่าจะตายแต่ละตัว ข้อดีของทีมนี้ก็อย่างที่บอกมันตีเราไม่มีทางตายแล้ว def สร้างทั้งคู่ def สามร้อยห้าร้อยลองไปดูไกด์ได้ครับถึกจริง หรือว่าถ้าจะเอา damage แบบจ๋าๆจะเอา damage แบบจ๋าๆเลยก็แนะนำเลยครับ ก็เป็นฮารุเลยก็ได้ที่เปิดตู้ตอนนี้นะครับคู่อาคาดาเป้อันนี้ก็เป็นทีมนิยม เพราะว่า damage ค่อนข้างตึง หรือว่าจะเป็นในส่วนเบอร์ริวบวกมิกะก็ได้ อันนี้เคยทำไกด์หมดแล้วลองไปดูได้ครับ ยินดี แต่ฮารุยังฮารุเพิ่งเปิดได้เดี๋ยวจะ คือเกมเดสตีน่ามันจำกัดไงก็เลยยังอัพไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราห้าสิบอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ ต้องไปหาการ์ดอีกนะครับอ่าจบไปในส่วนอาคาดาเป้นะเก่งนะ เป็น tank damage tank ทั้งแทงทั้งสร้างโล่ damage ได้ทุกอย่างเลยนะครับในตัวตัวคนเดียว เออต่อไปในส่วนลินลินมีเพิ่งจะเปิดตัวได้แต่ยังไม่เคยเล่นอันนี้เลยขอไม่ยากขออนุญาตไม่พูดแล้วกันแต่ว่า base card ตามที่เขาเขียนเลยครับเนี่ยแล้วก็ทีมก็ อ่าที่มีเห็นเขาเล่นนะสองทีมเนี่ยบ่อยมากเลกับมิกะอันนี้ยืนพื้นเลยแล้วก็เวโรนิก้ากับมิกะสองทีมแรกเลยครับ
隠れることは狙撃手にとっては基本です。
เนียกับอ่าคาซัสไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะแต่ก็สามารถเล่นได้ถ้ามีตัวไหนก็เล่นได้คืออันนี้จากประสบการณ์ที่ยังไม่เคยเล่นทุกคนบอกหมดเลยลินเล่นยากสุดแล้วอันนี้หมีก็ยังไม่เคยเล่นเลยบอกไม่ได้แต่ก็ใส่การ์ดตามเขาเนี่ยแหละครับ
耳がはみ出ているですか？作戦です。
ระหว่างเอางี้นะระหว่างคนที่เล่นน่ะลินกับเทซ่าคนบอกว่าทีซ่ากับพี่หมาเล่นง่ายกว่าร้อยเท่าแต่ตอนแรกที่เขาไปแบบไปเล่นลินไงเพราะว่าแบบโอ้โหลินสวยเซ็กซี่มากนะครับประมาณนี้ ดูหุ่นของน้องซะก่อนไม่ธรรมดาทีเดียวของใส่ตามนี้เลยนะครับ เอาต่อไปส่วนพี่ไข่ร้อยพี่ไข่ไข่ร้อยหมีก็ไม่มีตัวเหมือนกันก็บอกไม่ได้แต่ว่าเป็นตัวละคร damage ที่ตี เอ โอ อี แรงสุดในเกมนั่นแหละอืมทีมก็เป็น best team นะครับก็ส่วนเลมิกะอ่าอาคาดาเป้มิกะมิกะคาซัตนะครับตามนี้เลยการ์ดอยู่ข้างบนตามนี้เลยของใส่ตามนี้เลยค่อนข้างเชื่อถือได้อยู่นะเออ
一つ気づいたことがあります。館長は
ต่อไปในส่วนเมยลินอันนี้เพิ่งทำไกด์ไปลองไปดูได้ถ้าเกิดแบบดูตรงนี้แล้วเข้าใจยังไม่ยังยังรู้สึกแบบงงๆกับพี่หมีหมีเข้าใจอยู่เกมนี้มันภาษาอังกฤษล้วนๆหมีก็ไม่ค่อยเก่งนะก็ปูปปาปานะครับ
私のことを忘れませんね。嬉しそうですか？はい。嬉しいです。
อ่าเมยลินตามที่หมีเล่นเลยนะเอาไอ้ส่วนการ์ดที่สองเลยเพื่อนๆเห็น
とても。
base card ว่าการ์ดใบนี้จำเป็นต้องกรอบเยอะที่สุดครับเพราะว่าเก่งไม่เก่งอยู่ที่ใบนี้ใบนี้อันนี้บอกเลยนะถ้ากรอบได้สี่ใบเนี่ยเท่ากับว่ากดใบหนึ่งมันจะแยกออกมาต่อยสองใช่ไหมสี่ใบก็คือแยกแปดเสร็จแล้วเนี่ยแรงไม่แรงอยู่ที่ใบที่สามครับเห็นปะเอ๊ะทำไมเขาใช้ใบนี้วะ ถ้าเกิดใช้ use basic attack มันจะไม่ต่อ combo นะแต่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คน
ターゲットを射殺するには粘り強い。
อามีแนะนำนะใบที่สามนะครับ
私に会いに来てくださったのですか？
ให้เปลี่ยนเป็นใบนี้จะดีกว่า แต่จะเอาแบบเขาก็ได้ คือใบนี้ครับเห็นปะ
えへ嬉しいでございます。
คำว่าเอ่อ passion เนี่ยมันคือธาตุไฟครับ วิธีดูธาตุใช่ไหมผู้เล่นใหม่
私に会いに来てくださったのですか？
โอเคกดขวาบนที่ธาตุครับ อ่ะ
えへ嬉しいでございます。
อ่ะกดขึ้นข้างบนเห็นไหมธาตุไฟมันคือเอ่อ passion นะครับ เอาง่ายๆทำไมเอาเป็นธาตุนี้ใช่ไหมเพราะว่าใน turn เนี้ยถ้าการ์ดตัวเนี้ยขึ้นมือใช่ป่ะให้เราใช้ธาตุอะไรก็ได้ที่เป็นธาตุไฟครับสามตัวละครในในปาร์ตี้เราที่ใช้ไปในส่วนธาตุไฟจะเป็นการ์ดอะไรก็ได้มันจะขึ้นหนึ่งครับขึ้นหนึ่งก็คือเมยหลินก็จะเข้าไปติหนึ่งถูกไหมถ้าสมมุติเราใช้การ์ดใน turn นั้นนะสิบใบใช่ไหมมันจะขึ้นตรงเนี้ย turn turn ที่เป็นรูปเอ่อวงเล็บเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขสิบก็คือเราใช้การ์ดสิบใบก็คือเตะสิบทีแค่นี้ครับจบแล้วสรุปก็คืออย่างที่หมีบอกเมยหลินเก่งไม่เก่งอยู่ที่ใบที่สองถ้าเพื่อนๆก๊อปได้เยอะก็เอามาใช้ถ้าเกิดสมมติว่าออก turn นั้นนะก็แปดทิศถูกป่ะเสร็จแล้วก็อาจจะได้การ์ดจากคนในปาร์ตี้ที่เป็นธาตุแดงเหมือนกันธาตุไฟเหมือนกัน ก็อันนี้คือที่หมีเห็นเขาเล่นกันนะเขาก็เล่นกันแบบเนี้ยไอ้พวกแบบสิบห้ายี่สิบฮิตอ่ะเขาก็เล่นกันแบบเนี้ยครับแต่ถ้าไม่เล่นตามนี้ก็ก็ damage ก็ไม่ค่อยแรงนะหรือว่าจะตามไกด์นี้ก็ได้ก็เล่นได้อยู่อ่ะก็เรียบร้อยครับ โอ้ตอนนี้ส่วนแม็กนาที่ตัวโปรดนี่พูดได้แต่เต็มปากล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับแม็กนาบางคนบอกว่าเล่นเป็นแท้งอันนี้หมีไม่ค่อยเห็นด้วยนะคือเล่นเป็นแท้งได้แต่ไม่ควรจ๋ามากครับต้องมี damage ด้วยเพราะว่าหลังๆบอสมันเลือดเป็นหมื่นถ้าบางทีเราไปคู่อาคาดาเป้อย่างเงี้ยมันถึกก็จริงนะมันตีเราไม่ตายแต่หูก็จะตบมันตายสามร้อยเคาน์เตอร์สองร้อย สองร้อยสองคนโอ้ก็จะตายใช้เวลาครับก็อย่างที่บอกอาคาดาเป้มี damage ดีกว่าจากที่หมีเล่นนะ อ่าทีมใช่ป่ะหมีทำไกด์ไปส่วนทีมแรกเลยอาคาดาเป้มิกะ แต่ว่าถ้าเป็นทีมสองมิกะฮารุยังไม่เคยทำแต่ว่าเดี๋ยวจะทำฮารุให้นะครับหรือจะเป็นในส่วนอาคาดาเป้บวกเอ่อแมกกาแม็กแมกนาบวกมาริเบลก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยครับการ์ดข้างบนอันนี้หมีใช้จริงเลยการ์ดใบแรกเลยครับนี่ซื้อมาจากพาร์ทเลยบอกว่าดีมากเพราะว่ามันจะสร้างเกาะแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเคาน์เตอร์บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Defense Base เราด้วยก็คือแรงกว่าเดิมเยอะเลยนะเออ แล้วก็อย่างที่บอกเห็นป่ะเมื่อจบ turn เห็นป่ะมันก็จะบวกเกาะให้เราห้าสิบคือเอาง่ายๆเจอบอสใช้การ์ดใบนี้โล่เราล้นๆเลยครับถ้าเกิดเราเอา แม็กนาไปคู่อาคาดาเป้เกาะตาหนึ่งสามร้อยห้าร้อยทุก turn ตีเราไม่มีทางตายเลยนอกจากไอ้ทนที่มันตกแบบเป็นพันอย่างเงี้ยซึ่งบอสเกมนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะส่วนใหญ่ประมาณแปดเก้าร้อยเต็มที่ อันนี้รีวิวจากการใช้จริงนะครับ เอ่อการ์ดที่เราควรจะต้องหยิบใน Chaos เลยนะอันนี้อันนี้หมีหมีพูดอ่ะแต่การ์ดเขาก็คล้ายๆหมีนี่แหละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีพูดเลยนะทุกครั้งที่การโจมตีให้เปิดด้วย skill Force Change ครับเพราะว่ามันจะบวกเนี่ยสอง วี ยู แอล เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยตีเป้าหมายเนี่ยโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาเขียนเลยเห็นไหม damage เอ่อ taken increase by ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือโดน damage แรงขึ้นห้าสิบต่อยพันหนึ่งเพิ่มขึ้นห้าร้อยอะไรแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยท่าที่ควรจะต้องโฟกัสคือท่านี้เลยเพราะว่ามันคิดจาก defense เราถ้า defense เราประมาณสักสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยต่อยทีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน ถ้าติดคีย์ก็ สามพัน อ่ะจากจากจากอ่าจากที่หมีเล่นนะนะเออแต่ว่ามันต้องเป็นขั้นสามนะถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเนี่ยเวลาเข้า Chaos มันจะเป็นแค่ขั้นสองมันจะ def มันจะอยู่ที่ประมาณเอ่อสองร้อยห้าสิบนั้นยังไม่ค่อยแรงต้องอัปเกรดนะเพราะอัปเกรดแล้วแรงเปี้ยๆเลยอ่ะ อ่า ต่อไปใบที่ต้องโฟกัสก็คือพี่วัวกระทิงครับ เพราะว่าคิดจากค่า defense เรา แรงไม่แรงอยู่ที่ค่า defense เราถูกไหม เพราะฉะนั้นเอาการ์ดพี่วัวแล้วก็ไปเจอเทพครับ เป็นตัวสีฟ้าเนี่ยเห็นไหม เวลาชนเสร็จจะติดค่า Agony คือเลือดไหลอีกสี่ stack ดีมาก เลือดลดเป็นน้ำเลยครับ ดี ท่านี้หมีก็ชนเป็นพันเหมือนกัน พันสองพัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ควรจะหาท่าที่โจมตีธรรมดาทั่วไปอย่างเช่นเจ้า hand to hand เหตุผลเพราะว่าหมายถึงว่าบวกคิดจาก defense เรา คือแม็กหน้าแรงไม่แรงอยู่ที่การ์ดที่คิด defense ถ้าเราไปเอา attack ไม่แรงนะ ถ้าถ้าสมมติเอา attack ใช่ป่ะ ตีแค่ร้อยสองร้อย เอา defense เนี่ย ถ้า defense หมีตอนนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบอะ อะอย่างท่านี้ต่อย ท่านี้เตะทีหกเจ็ดร้อย ขนาดแค่การ์ดหนึ่ง coin เห็นไหม หมีก็เลยก๊อปมาสองเลยครับ แต่ใจจริงตอนแรกก็จะก๊อปไอเนี้ยแหละ ถ้ามันไม่ขึ้น อยากจะก๊อปไอนี่ด้วยแต่มันไม่ขึ้น เพราะนั้นการ์ดเราควรจะต้องก๊อปนะครับ คือการ์ดนี้กับการ์ดนี้สองใบ เพราะว่าเราเน้นแรงไปเลย เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์มันเป็นท่าที่เราได้อยู่แล้ว อย่างเช่น Force Shield เห็นไหม พอเรากดสร้าง shield มันก็สร้างเกราะให้เรา แล้วฝั่งตรงข้ามตีก็เคาน์เตอร์ แค่นั้นเองครับ ซึ่งการเคาน์เตอร์เรามีอยู่แล้วไง เออ แต่จะมีเคาน์เตอร์สาม อันนี้ก็ดีงามนะ คือใบเนี้ยครับ ไอวอลเห็นไหม เคาน์เตอร์สาม ก็คือเราจ่ายสอง point อะ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามตีเราอัด เราสวนสามหมัดเลยครับ ปัก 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 อะไรประมาณนี้ ซึ่งเคาน์เตอร์ก็อย่างที่บอกมาคิดจากค่า defense เราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแรงไม่แรงอยู่ที่ defense จบแล้ว พอดีของหมีถอดไปอีกตัวหนึ่งเพราะว่า เออหมีต้องไปทำไกด์ตัวอื่นนะครับ เน้น defense เยอะๆ เน้น defense เน้น เอ่อ critical rate critical chance เอาสักติดสักเจ็ดสิบแปดสิบ แล้วก็ defense เยอะๆ แล้วก็เอา critical damage เยอะ แค่นี้จบแล้ว อันนี้จากประสบการณ์ที่เล่นนะครับ
私と遊びたいんだ。いいよ。
หมดแล้วยังวะเนี่ย อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนน้องฮารุ โอ้โห กำลังจะปั้นเลยแต่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับก็เลยขออนุญาตว่าเดี๋ยวขอทำให้เสร็จก่อนแล้วกัน
重機の手入れは繊細に。
เพราะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเลยขอไม่บอก
館長だ。何かご用ですか？
แต่จากที่เอ่อ ทดลองจากตัวที่มันมีให้ทดลองอะนะ มันต้องชาร์จครับ เพราะนั้นการ์ดดีที่สุดก็คือ base card ตามนี้เลยเห็นไหม การ์ดสองเนี่ย การ์ดเทพสอง การ์ดศูนย์ ตามนี้เลยครับ ถ้าไม่มีเล่นหมีก็อาจจะเอาแบบนี้แหละครับ เนี่ยมี recharge ชาร์จอะ คือตัวน้องเก่งไม่เก่งอยู่ที่ว่าต้องเปิดการ์ด Chaos ให้ได้ ถ้าเกิดแบบไปเล่นแบบ pure ๆยังไม่เก่งนะ มันจะชาร์จนานมากแล้วว่าจะโจมตี เพราะนั้นไปหา base card ตามนี้เลยครับ ทีมที่เล่นก็นี่เลย อาคาดาเป้มิกะก็ได้ มิกะเวโรนิก้า จั่วการ์ดรัวๆนะครับ น้องเวโรนิก้า หรือมิกะคอซัสเลือกการ์ดก็ได้ การ์ดก็ตามข้างบนเลย อันแรกเป็นในส่วนการ์ดตู้เลยครับ ใบแรก base เนี่ย เออ ตามนี้เลย ของใส่ทางขวาตามนั้นเลยครับ อ่ะ ต่อไปส่วนเวโรนิก้าไม่มีแต่หมีอยากได้มากเลย คือตอนเนี้ยหมีกะจะอยากเล่นทีมไฟแบบจ๋าๆเลย เพราะว่าติดใจน้องเหมยลินนะ เออ ท่ามันเล่นสนุกดี คือตอนนี้ชอบเซเลน่าด้วย ก็เลยคิดว่าถ้าเปิดเปิดเวโรนิก้าจะทำทีมให้ดูครับว่าจั่วการ์ด โอ้โห แบบ ทำให้เหมยลินเนี่ย คืออย่างงี้ คือของตัว
私に会いに来てくださったのですか？
deck ไฟเนี่ยมันแรงไม่แรงมันอยู่ที่ว่าเราลงทีมไฟสามครับ แล้วเราต้องแบบ
ええ、嬉しいでございます。
เอ่อมีการ์ดเนี้ยลง ลงอยู่ในมือเราแล้วถูกไหม เพราะว่ามันคิดจาก passion ก็คือ อ่า ตัวธาตุไฟในปาร์ตี้เราเนี่ยใช้การ์ดอะไรก็แล้วแต่ มันจะนับ turn นับฮิตเลยครับ อย่างที่หมีบอกถูกปะ อ่ะ นั่นแหละ เราเลยต้องเป็นต้องมีไฟ แล้วก็จะตัวที่จั่วการ์ดแล้วเป็นธาตุไฟดีที่สุดก็แน่นอนคือเวโรนิก้า แต่หมีไม่มีไง ไม่งั้นก็จะทำให้ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวจั่วการ์ดใช้ ใช้ท่าอื่นมันได้ครับ แต่มันจะไม่ได้ไง มันจะไม่ได้ขึ้นตัวไอ้ค่า passion ตรงนี้ครับ หมีเลยไม่ค่อยแนะนำ อืม ทีมตามนี้เลย The Best Team นะครับ เอ่อ ใช้แมกนามิกะก็ได้นะ เซเลน่าเนีย แล้วก็มิกะคอซา แต่ว่าอันนี้มีขออนุญาตเสริมนิดนึงทีมดีสุดสำหรับหมีนะ ที่หมีคิดก็คือ อ่า เมยหลิน เซเลน่าแล้วก็บวกเวโรนิก้า
重機の手入れ。
สามตัว เวโรนิก้าจั่วการ์ดดีสุดในเกมแล้ว แล้วเป็นธาตุไฟก็ทำให้เหมยหลินเตะเพิ่มฮิตเพิ่มขึ้นถูกไหม เซเลน่านี่โอ้โหของหมีนี่คือแบบ
重機の手入れは繊細に。
การ์ดดีมากครับ ไปเล่นสองรอบได้การ์ดดี เนี่ยติด mark ที่สี่เลยครับ บวกสี่ mark คือทำให้เพื่อนร่วมทีมออกไปร่วมโจมตีกับเรา เนี่ยเห็นไหม อันทุกอันของหมีติด mark หมดเลยครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยอันนี้จั่วการ์ดสบายเลยได้การ์ด อันนี้จริงๆถ้าเกิดมันอัพขั้นเนี่ยมันจะอัพการ์ด แต่ว่าอัพไม่ได้ก็เลยต้องติดอย่างนี้ไป อันนี้ draw การ์ดติด mark เห็นไหม เนี่ยติด mark เห็นไหม นี่อันเนี้ย วี ยู แอล สอง ก็คือเหมือนของแมกนาทำให้โดน damage แรงขึ้นดีมาก เท่ากับว่าเซเลน่าจะเป็นตัวซับ damage ครบทุกอย่างเลยทั้ง draw การ์ด ทั้งจ่าย เอ พี ทุกอย่างครบเครื่อง หมีถึงบอกว่าเซเลน่าแม่งเก่งโคตรนะ เออ ตอนแรกไม่เคยเล่นไม่รู้ แต่ตอนนี้เล่นแล้วเออ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเก่งก็ต้องบอกว่าเก่งอะเห็นไหม draw การ์ดติด mark ดีมากเลยเป็นตัว support อะ damage น้องยิงแรง คือน้องยิงฮิตเดียวไม่แรงครับ แต่ว่าเวลาติด mark เงี้ยติดสักห้ามันยิงรัวมากอะ ป๊อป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  ว่าไปนั่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ถ้าเกิดทำหมีนะ เมอร์ลินบวกไอเนี้ยครับ เมอร์เมอร์ลินบวกเอ่อ
重機の手入れは繊細に。
เซเลน่าแล้วก็เวโรนิก้า แต่เวโรนิก้าเปิดไม่ได้ เวโรนิก้ามีท่าจั่วการ์ดดึง เอ พี ดึงการ์ดและสุสานเยอะมาก เอามาคู่กันนี่ก็คือเมอร์ลินก็คือตัว god ตัวหนึ่งเลยแหละ แต่เมอร์ลินต้องทีมครบนะ ถ้าไม่ครบก็มันต่อ combo ค่อนข้างยาก มันเฉพาะทางไปนิดนึง ใน ใน ในความคิดส่วนตัวหมีนะ ประมาณนี้ โอเค จบเรียบร้อย นอกจากว่าอีกทางหนึ่งก็คือไม่ต้องพึ่งทีมใช่ป่ะ เมอร์ลินก็อย่างนี้ไปเลยครับนี่
私に会いに来てくださったのですか？
พยายามก๊อปการ์ดใบนี้ให้ได้สี่ใบไม่ต้องพึ่งร่วมเพื่อนไม่ต้องพึ่งร่วมทีมมาก
ええ、嬉しいでございます。
แต่เอาจริงๆก็คือยาก <laughs> ส่วนใหญ่เล่นก็จะออกมาสองใบเนี่ยแหละ นอกจากคนที่ดวงดีจริงๆอ่ะ คือเราต้องไปก๊อปการ์ดให้ได้ มันต้องขึ้นมาให้ก๊อปด้วยใช่ไหม อีเวนต์อะไรแบบเนี้ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ย หลังจบ Chaos ก็ต้องลุ้นให้มันออกมาด้วย ก็อาจจะยากนิดนึงนะ ต้องเล่นหลายตาแน่นอน แล้วคนดวงซวยอย่างหมีก็สิบตาก็ไม่ออก ประมาณนี้นะ อ่ะจบในส่วนเวโรนิก้าที่พูดแบบเคลียร์โคตรเลยเนาะ อุ้ยพี่ลุกไม่เคยเล่นครับ อันนี้ขออภัยจริงๆนะ พี่ลุกไม่เคยเล่น พี่ลุกไม่เคยเล่นก็ตามนี้เลยครับ ที่เขาจัดก็น่าจะถูกแล้วแหละ เออ อ่ะจบเรียบร้อยครับสำหรับทุกตัวละครที่ทุกคนควรเล่นนะ อันนี้พูดประสบการณ์จริงที่เล่นจริงเลย แล้วก็
隠れることは
ถ้าบางตัวอันไหนที่ยังไม่เคยเล่นหมีจะไม่พูดแล้วกัน
狙撃手にとっては基本です。
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันไม่ถูกต้อง
耳が
อันไหนที่เคยเล่นเราจะพูดประมาณนี้ดีกว่า
はみ出ている
อ่ะ
ですか？
ขอให้คนเล่นเกม เอ่อ Chaos Zero Nightmare มีความสุขนะครับ
作 戦です。
อ่ะแล้วเจอกันนะครับ เกมนี้สนุกจริงนะ ลองดูได้ครับ